แอป Nano Act นะครับ เวลาเราเข้าร้านกาแฟหรือว่าเราไปสั่งร้านอาหาร เราสามารถใช้แอปนี้ได้ในการถ่ายแล้วก็ได้เหรียญเนาะ อ่า ตอนนี้มาถึงแล้วเนาะ เราก็เข้าไปในร้านกาแฟเสร็จไปแล้วเราเข้าไปในแอปเลยนะครับ หลังจากที่เราสั่งอาหารเราได้บิลมาแล้วเนาะ เราก็เข้าไปสู่ VWorld เราเลยเนาะ <coughs> พอเข้ามาปุ๊บ เราก็ไปที่แอปเลยนะครับ แอปนี้มันชื่อว่า Nano Act นะครับ นะครับ นานๆทีเราจะได้เข้าสักครั้งหนึ่งนะครับ พอเราเข้ามาเราก็มาเลื่อนหาแอปนี้เลยนะครับ แอปนี้อยู่ตรงไหน นี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยกล่องสีชมพูแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ มันก็หมุนอยู่ ก็กดปุ่มลูกศรนี้เลยนะครับ สีชมพูเนี่ย ไอ้ปุ่มสีชมพูนะครับ เรากดเข้าไปมันจะมาแบบนี้ มันจะขึ้น location ให้เราเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราเลื่อนดูว่าไอ้ coffee ตรงไหนที่เราเข้าใช่ไหม อันนี้มันมีชื่อขึ้นเลยเนี่ยนะครับ อ่า อะไรเนี่ย บ้านไม้ Coffee Botanic เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม location มันขึ้นนี่เลย เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม กดมาแล้วมันบอกว่า update your อ่า อะไรวะเนี่ย ตามัวมองไม่เห็น เราก็กดเข้าไปเลยปุ่มสีชมพูนี่นะครับ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะมันจะขึ้นให้เราถ่ายบิลนะครับ บิลที่เราไปจ่ายมาแล้วนะ ให้เป็นบิลแบบนี้นะ เป็นบิลที่เขียนเอาไม่ได้นะครับ ต้องเป็นบิลอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับ เราก็เล็งดีๆนะครับ เล็งดีๆให้มันชัดๆ อืมใครไลน์มาอีกเนี่ย เล็งดีๆชัดๆ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็กดเลย ปั๊บ ชัดหรือยัง โอเค พอเรากดแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะครับ อ่า มันก็จะ อ่า ประเมินให้เราอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ continue เลยนะครับ ปุ่มสีชมพูนะครับ ปุ๊บ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปตรวจเช็ค
มาถูกกับเจ้า
เราไปตรวจเช็คดูนะครับ
อ่าลงตัวกันแม่แหมน้อยหนึ่ง
<coughs> ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม อ่าแหมน้อย
อ่านี่ไงครับ มาแล้วเห็นไหมครับ
พูดถูก
เนี่ย อันนี้มัน pending อยู่นะครับ
อ่ะล่ะ
แต่ที่ผมทำมานี่คือ
เลยวัดมาแล้วเนาะ
ไป
อ่าตำขวามือ
อันนี้เรามาตรวจสอบดูหน้านี้ มันก็จะ pending อยู่เห็นไหมครับ ถ้ามันสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แอปปุ๊บ ดูแต่ละอันได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้คือทำซ้ำๆ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ชัดเจนอาจจะได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ย เคยได้ห้าเหรียญก็มีนะครับสองเหรียญ ถ้าเราถ่ายคู่กับ พนักงานเขาเลยจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ถ่ายบิลแล้วก็ เอา คู่กับพนักงานเขานะครับ หรือว่าเจ้าของร้านนะครับ
เห็นเห็นซ้ายมือแต่เห็น
อันนี้
บี บี คิว ก่อน